สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปหลากหลายสไตล์มาดามปู วันนี้อากาศดีนะคะ ครึ้มๆนะคะ ครึ้มๆฝนตกนะคะเมื่อเช้า อันนี้อาหารกลางวันนะคะ วันนี้จะชวนคุณผู้ชมมาทานข้าวด้วยกันนะคะ เป็นมื้อกลางวันนะคะ ก็จะมีนะคะปลาช่อนนะคะ ทอดนะคะปลาช่อนทอดนะคะปลาช่อนเค็มนะคะ ทอดมากินกับแม่นะคะ แล้วก็อันนี้แตงโมนะคะ แตงโม สบายๆค่ะ อาหารนะคะ ชาวบ้านชาวบ้านนะคะ มีแค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นแกงเห็ดเผาะค่ะ แกงเห็ดเผาะนี่ เห็ดเผาะนี่ก็จะใส่ชะอมนะคะ แล้วก็สายบัวนะคะ สายบัว อร่อยค่ะ เพราะว่าอันนี้น้าสาวให้มานะคะ แกงอร่อยนะคะน้าสาวเป็นคนแกงนะคะ อร่อยมากค่ะข้าวนะคะ มื้อกลางวัน มื้อเช้าผ่านไปแล้ว
มาทานด้วยกันค่ะ
มาทานด้วยกันนะคะ มาทานด้วยกัน อร่อยอร่อยค่ะ มื้อกลางวัน ดูหน้าตานะคะ นี่หน้าตา น่าทานไหมคะ แกงเห็ดเผาะ ใส่ชะอม หมูนะคะ แล้วก็สายบัว อันนี้ปลาช่อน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 เค็ม แตงโมนะคะ อร่อยอร่อยนี่ข้าวของแม่ค่ะ แม่กินแล้วนะคะ
มาทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ยกนิ้ว
อร่อยนะคะ
ยกนิ้ว
นี่เลยค่ะ
มากินด้วยกันนะคะ
ทานบอกมากิน
ไม่เป็นไร โอเคค่ะ นั้นเดี๋ยวมาดามปูขอตัวกินข้าวกลางวันก่อนนะคะ เราจะกินเผื่อเพื่อนๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ See you again next time everyone. บ๊ายบายค่ะ